ปั่นเข้าเส้น
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราปั่นเข้าเส้นนะครับครับ
ปั่นเข้าเส้นนะครับอ่ากับพี่ยศนะครับแล้วผมเป้งจิรายุนะครับ
ครับผม เราก็มาคุยสาระเรื่อง จักรยานกัน
อ่านะครับเหมือนเช่นทุกสัปดาห์นะที่เจอกันทุกวันอาทิตย์เลยนะครับเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
อ่า ครับผม
สิบสี่นาฬิกาตรงนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้ก็คงจะต้องเริ่มกันด้วยกิจกรรม
ครับ
นะครับของทางปั่นเข้าเส้นครบรอบหนึ่งขวบของรายการกันก่อนซึ่งเอ่อเราเนี่ย อาจจะต้องเรียกว่าละเลยห่างหายในในความรู้สึกของท่านผู้ฟังนะฮะหรือว่าแฟนๆที่จะเข้าร่วม
ครับ
ก็เลยมีบางคอมเมนต์ส่งมาด้วยว่าเอ๊ะทำไมดูเหมือนไม่ค่อยมาอัปเดตมาอะไรกันเลย
อ๋อครับ
นะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาให้คำตอบกันหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยแหมช่วงนี้ก็ยุ่งกันจริงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ละเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะครับถึงผมจะไม่ได้ไปนะฮะแต่ว่าทีมงานปั่นเข้าเส้นทุกท่านรวมถึงพี่ยศด้วย
อ่า ครับ ครับ ครับ
ก็ได้ไปสำรวจเส้นทางเพิ่มเติมมา
อ่า ไปทำการบ้านมา
อ่านะฮะ
อ่าก็ต้องก็ต้องขอบคุณคุณอ้นจากทีมปากเกร็ดไบด้วยที่ที่มาเป็นหัวลากให้
ครับ อ่า
อ่าถึงแม้จะป่วยก็ตาม
<laughs> หัวลากสายชิวนะฮะ
<laughs> ครับ
คุณอ้นก็ก็เหมาะกับการที่จะให้เขาว่านำทริปแบบนี้เพราะว่าสมัยที่เรายังรวมทีมกันอยู่บ่อยๆเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเสาะหารูทเส้นทางต่างๆไป
ครับ
นะครับก็ได้ได้เส้นทางนี้มาจากตัวผมเองแล้วก็ทางคุณอ้นด้วย
ครับ
นะครับที่นำเส้นทางไปตลาดระแหงกันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสำรวจเส้นทางรอบนี้
เอ่อรอบนี้ ก็คือจากรอบที่แล้วที่ไปมาคือเราไปทางไหนกลับทางนั้น
ครับ อ่า
อ่ารอบนี้เราไปอีกทางแล้วกลับอีกทางให้ไปวงกลมจะได้ไม่เบื่อ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อ่า
รู้สึกว่าโอเคขึ้นไหม
ก็โอเคขึ้นนะครับ
เพราะว่ามันมันไม่จำเจนะ
ครับ
นะครับสำหรับคนที่มาก็เอ้ยขากลับเป็นแบบนี้ก็คาดว่าจะเป็นเหมือนงานแข่งขากลับก็จะเป็นทางนึง
อ่า
นะเอ้ยจะเป็นทางเดิมแต่อันนี้เป็นอีกทางนึงก็จะดีกว่านะครับสภาพถนนพื้นผิวเป็นไงบ้างครับเท่าที่เช็คดู
ครับ ดีนะครับดีดีดี
ดีนะ
ครับแล้วก็ เส้นทางเนี่ยค่อนข้างจำง่าย
อื
<laughs> เมื่อวานก็ยังคุยกับคุณอ้นอยู่บอกว่า
ม
คราวที่แล้วที่เป้พาไปอ้นก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
<laughs> บอกว่าเส้นทางเนี่ยจำยากหน่อยนะฮะที่ผมไปคือผมเองก็
<laughs> ครับ
ตอนเลือกเส้นทางเนี้ยบอกตามตรงเลยว่าซ้อมคนเดียว
ครับ
บ่อยนะครับแล้วก็หลงบ่อยมากนะครับเพราะเวลาซ้อมเนี่ยเราบางทีตาเราก็จะมุ่งมั่นอยู่กับไมค์
<laughs> ครับ
อยู่กับเลขความเร็วบนคอมพิวเตอร์นะครับจนบางทีเนี่ยโค้งสำคัญซอยสำคัญเนี่ยหลุดไปนะครับพอหลุดไปทีนี้กลายเป็นไปออกอีกทางหนึ่งถามว่ากลับถูกไหมกลับถูก
อ่า อ่า กับทุก
นะฮะแต่ว่ามันไปกลับอีกทางหนึ่งไม่ใช่ทางเดิม
ครับ เอาระยะเอาระยะ
เอา
อย่าอย่าเรียกว่าหลงเรียกว่าเอาระยะ
อ่านะครับอ่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับ ในการสำรวจเส้นทางนะครับส่วนความพร้อมเนี่ยก็เต็มที่ตอนนี้เราได้มีการประสานทางรถ
<laughs> ครับ
service นะครับซึ่งก็เป็นทีมที่เพื่อนๆพวกเราเนี่ยครับไปแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นทริปชวนปั่น
ครับ ครับ
นะครับเหมือนเหมือนเพื่อนชวนเพื่อนนะครับว่าเราไปออกทริปกันอะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับส่วนในที่ ที่จอดรถนะครับที่ตลาดระแหงนะครับสำหรับจอดจักรยานเนี่ยเราก็ได้ประสานกับทาง ชมรมจักรยานของทางตลาดระแหงไว้แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งก็จะทำหนังสือส่งไปยังชมรมจักรยานเร็วนี้
ครับ
นะครับรวมไปถึงวัดเตยก็ประสานงานทางเจ้าอาวาสแล้ว
อ่า เรียบร้อยครับ
นะฮะในจุดสตาร์ทนะครับก็แน่นอนว่าถึงเราจะไปกันเยอะ
ครับ
แต่ว่าไม่ไม่มีการว่าเอ๊ะคุณมาจากไหนอะไรอย่างนี้ไม่ไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่นอน
ครับผม
นะ
นี่ยอดผู้เข้าร่วมล่าสุดที่ตอบเรามาใน Facebook ตอนนี้ แปดสิบหก คนแล้วครับ
แปดสิบหกแล้วนะฮะโอ้โห
ครับรวมทีมงานก็ร่วมร้อย
<laughs> ทีนี้ถ้าจะจำกัด ผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามมานะฮะเราก็ไม่อยากให้เขาขาดใจจะยังไงดีครับพี่ยศ
ครับ ครับ อ่า จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจำกัด เพราะเราอยากแบบ เออ ครบขวบปีอยากดูซิว่า เอ้ย มีแฟนรายการสักเท่าไหร่จริงๆมา
อื
มาเจอกัน
ม
อ่าแต่คิดว่าเราน่าจะดูแลได้อย่างทั่วถึงทุกคน
อ่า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  ครับครับก็คิดว่าเราที่เราอัปเดตเนี่ยเรื่องจำนวนเนี่ยขออภัยที่เราไม่ได้บอกว่าจำกัดเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ตอบอย่างชัดเจนว่าเราต้องการที่จะพบปะต้องการที่จะดูจำนวนแฟนรายการของเราด้วยนะฮะบางทีเอ๊ะจำกัดไปแล้วอ้าวแฟนๆท่านอื่นที่ก็ฟังอยู่เหมือนกันไม่ได้มาก็อาจจะเอ๊ะน้อยใจหรือเปล่าแหมไม่ทัน
ครับ ครับ อ่า ครับผม อ่ามาได้ มาได้ครับแหม
จริงๆแล้วมาได้นะครับเรานี่ก็เป็นสาเหตุที่เราไม่ได้ไม่ได้อัปเดตในเรื่องของการจำกัดจำนวน
ครับผม ครับ
นะครับขออภัยด้วยนะครับที่เราลงลงไปว่าจำกัดคือตอนแรกคิดว่าเพื่อเพื่อการดูแลให้ทั่วถึง
อ่า ครับ
แต่ทีนี้เราก็อยากจะได้จำนวนแฟนรายการของเราด้วย
ครับผม
นะครับที่ที่มาร่วมจอยกันนะครับแล้วก็ ในส่วนของการ ความปลอดภัยนะครับรถต่างๆเนี่ยเราก็มั่นใจนะครับว่าดูแลได้อย่างทั่วถึง
ครับ เพราะถนนที่ไปเมื่อวานรถก็น้อยเหมือนเดิม อ่า
อ่า
เพียงแต่ว่าที่เรานัดเวลาเช้าหน่อยเพื่อที่ว่า
ครับ
อ่า ถ้าสายๆเนี่ยรถคนเขาจะเริ่มออกมาละ
เออใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ตรงเวลากันนิดนึง
ใช่ใช่นะครับเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยคนออกมาพักผ่อนใช้เงินนะเนาะ
ครับ ครับ
นะครับมันจะตรงกันข้ามกับวันธรรมดาตรงที่ว่าวันธรรมดารถติดแต่เช้าเลยเพราะว่าคนรีบไปทำงานแต่เช้า
ใช่ ครับ
วันเสาร์เนี่ยรถติดนะฮะแต่ว่าติดตอนสาย
อ่า
อาจจะติดตรงข้ามกับวันธรรมดาวันธรรมดาพอสายเริ่มโล่ง
โอ้โหเมื่อวานนี้ ตอนเย็นนี่สาหัสเลยครับเมื่อวาน
<laughs> คนเขากลับบ้านกันใช่ไหม
โอ้โห ไม่รู้ไปไหนอะไรกันเมื่อวานทำไมรถมันติดขนาดนั้น จะไปงานแต่งงานเพื่อนเนี่ย โอ้โห เรียบทางด่วนนี่มันอะไรกัน
สาหัสมาก
มากครับ
นะครับคือตั้งแต่สายไปจนถึงเย็นถึงค่ำเนี่ยวันเสาร์เนี่ยบางทีโหดร้ายกว่าวันธรรมดาอีก
ถูกต้องครับ
เออแบบรู้สึกโอ้โหนี่วันจันทร์ยังไม่เคยเจออะไรแบบหนาแน่นขนาดนี้มาก่อนเลย
ใช่
นะฮะก็ก็อย่างที่บอกไปว่าตรงเวลากันหน่อยนะครับส่วนของร้านกาแฟจุดพักนี่เป็นยังไงบ้างครับล่าสุดเราตกลงกันที่ไหนยังไงดี
ครับ อ่า อ่า ก็ไปเช็คแล้ว ตอนขับไปเราจะไปแวะพักตรงเทศบาล อำเภออะไรนะ
คลองพระอุดมอ่า
อ่า ของพระอุดม อ่า ใช่
ก็กว้างขวาง
กว้างขวาง มีห้องน้ำห้องท่าให้อ่า
แล้วก็ตรงนั้นก็มีเอ่อเรียกว่าเป็นเต็นท์ถาวรเลยเป็นที่ร่ม
อ่าใช่ ครับ เมื่อวานแวะไปเขาบอก อ้าว มีจักรยานเหรอ อ้าว มีน้ำนะ ข้างหลังไปกินน้ำได้ อ่า
อ๋อแหมถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคนปทุมธานีเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับอ่า
นะคนนนทบุรีก็น่ารักผมด้วยนะฮะ
ครับ อ่า <laughs> ส่วนขากลับก็ก็คุณโอก็พาไปพัก
ครับ
ก็มีจุดพักอยู่แล้วก็ดูดูกันอยู่อ่าอาจจะพักสองรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืมนะครับก็จริงๆแล้วคุณอ้นเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ
อืม ครับ
เข้าอกเข้าใจเอ่อคนปั่นใหม่ๆมากๆนะฮะคือบางทีเราปั่นกันมาจนแบบว่ารอบขาเราได้เรามีความแข็งแรงเราก็จะลืม
ครับ ครับ
เราก็จะลืมว่าคนที่เพิ่งปั่นเนี่ยเอ่อเขาต้องการอะไรแล้วก็ปั่นระยะแค่ไหนนะครับเราก็จะมีทีมงานที่ค่อนข้างจะ
ครับผม
take care ในตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยจนเกินไปจนไปไม่ไหวแน่นอนนะครับอ่ะ
ครับ ครับผม
เอส เอ็ม เอส นะครับส่งเข้ามา
ครับสี่
ร่วมพูดคุยกันได้
อ่าสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า
ครับผม
ผมพูดเกินเลขปะ
ไม่เกินไม่เกินเออ
ไม่ไม่เกินนะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะครับอ่ะเรารวมไปถึงในแฟนเพจ Facebook นะครับปั่นเข้าเส้นนะครับอยากจะถามอะไรก็ไม่ว่าจะ
ครับ
inbox หรือโพสต์มาหน้าเพจนี้ก็ได้เลยนะครับในระหว่างที่เราดำเนินรายการกันอยู่นะครับ
ได้เลยครับ ครับ
อ่ะนั่นก็เป็นในส่วนของความพร้อม
ครับ
นะครับในการที่จะเป็นร่วมกิจกรรมปั่นเข้าเส้นนะครับครบรอบ
หนึ่งขวบ
หนึ่งขวบอ่าชวนปั่นเล่นปากเกร็ดระแหงนะครับปั่นชิลนะฮะปั่นชมธรรมชาตินะครับสองทุ่งนาสองข้างทางรวมไปถึงการไปเอ่อเรียกว่าละเลียดฟองกาแฟด้วยกัน
อ่า ครับ ครับ
นี่ฟองนี่มันไม่ใช่กาแฟแล้วมั้ง
<laughs>
นะฮะแล้ว
เอ วี เอ วี ยี่สิบอ่า
เอ วียี่สิบนะครับเดี๋ยวเอาเราอาจจะตกลงกันหน้างานอีกทีเผื่อว่ามีขาแรงเขาขี้เกียจรอ
ครับ อ่า
นะฮะก็ไปกับผมก็ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็มองว่าไม่ว่าคุณจะแรงแค่ไหนนะครับปั่นยืนพื้นสามสิบห้า
ได้ครับ ครับ
สามสิบแปด สี่สิบมีล้อขอบสูงแต่ผมมองว่าเราควรจะแรงสุดได้แค่สามสิบ
ครับ อ่า
นะครับเพราะลมทุ่งนาเนี่ยมันจะเป็นลมค่อนข้างจะหนืด
ครับ
ลมจะไม่เหมือนสุวรรณภูมินะฮะคือลมเขาจะไม่แรงมาทางเดียวแต่ลมเขาจะต้านแบบว่าเอื่อยๆแน่นๆรอบๆนะฮะไม่ว่าจะไปจะกลับทีนี้เนี่ยสามสิบก็เหลือแหละละ
อืม ครับ
ทีนี้ทำไมทำไมต้องจำกัดแค่สามสิบเพราะว่าถ้าสูงกว่านี้คุณจะไปถึงจุดพักเร็วเกินไป
ถูกต้อง
ในขณะที่เพื่อนๆยังตามมาไม่ถึง
ครับ
ทีนี้มันจะเกิดเหตุการณ์โอ้มันจะรออะไรนานขนาดนั้นกว่าจะออกทีมันก็จะเบื่ออีก
ครับ
นะครับ speed ก็จะอยู่ที่เร็วสุดก็ขอแค่นี้แหละครับกลางๆเดี๋ยวหน้างานคงจะพูดคุยกันอีกทีว่า รอกรุ๊ปหลังได้ไหมนะครับพอรอได้ก็อาจจะช้ากว่านี้อีก
ครับ อ่าเพราะเพราะเมื่อวานก็ได้มีการคุยหารือกัน
นะ ครับ
ว่าอาจจะมีรถนำ
อืมอืม
อ่าแล้วก็มีรถปิดท้ายอ่า
อื ม
ทีนี้กำลังกำลังประสานเรื่องรถอยู่
นะ อ่านะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีสองจุดนี้เข้ามาเนี่ยก็ก็เกินคำว่าเพื่อนชวนปั่นแล้วนะแต่ว่าแต่ว่าเราเราก็ด้วยความที่นะเรามีชื่อเสียงของ
ครับ อ่า
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ด้วยนะครับของอสมทด้วยฉะนั้นเนี่ยจะเป็นแค่เพื่อนชวนปั่นแบบบ้านๆโดยไม่ดูแลอะไรท่านท่านแฟนรายการเลยก็ไม่ได้นะฮะ
ครับ อ่า อ่า ก็ไม่ได้ เสียชื่อป๋า
เออไม่ได้เสียป๋าอะไรฮะ
เออ ป๋าแปะป๋าแปะอ่าเสียชื่อป๋าแปะหมดเออ
ป๋าแปะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้นะครับก็ต้องดูแลกันให้มีความปลอดภัยแล้วก็อิ่มหนำสำราญนะครับไม่ลากสังขารจนเกินไปนะครับเพราะว่าคอนเซปต์คือทริปปั่นชิลนะครับนั่นก็เป็นการอัปเดตนะครับใน
ครับ ครับผม ครับ
เรื่องของกิจกรรมครบหนึ่งขวบปั่นเข้าเส้นทีนี้มากันที่เรื่องของจักรยานกันบ้างเนื้อหาสาระนะครับที่วันนี้ผมเตรียมมาหลายคนนะครับเวลาซื้อรถมาเนี่ยนอกจากคิดจะอัพล้อนะฮะอัพยาง
ครับ อ่า อ่า
อ่ายางนี่ก็ช่วยได้นะเพราะว่ามันเป็น
ครับ
step แรกของการทำให้รถเราเนี่ย ไปได้เร็วขึ้นที่ประหยัดที่สุด
ครับ
อ่าเพราะว่าซื้อ groupset ทีก็เป็นหมื่นใช่ไหมฮะอ่าอัพล้อก็หลายหมื่นนะครับแต่ยางนอกเนี่ยเต็มที่เลยนะฮะให้แพงสุดๆเส้นหนึ่งก็ไม่เกิน
อ่าถูกต้อง ครับ
สองพัน บาท
ครับ
อ่ามันก็จะเห็นผลเห็นผลชัดด้วยเพราะว่ามันกลิ้งอยู่กับพื้นไปตลอด
อืม อ่า
นะครับเราจะรู้ว่าล้อเนี่ยมันหนึบขึ้นมันลื่นขึ้นหรือมันเบาขึ้นยังไงนะครับทีนี้
ครับ
พอพ้นจากจุดที่ ล้อหรือว่ายางไปแล้วนะครับหรือว่าการลดน้ำหนักในจุดต่างๆการลดน้ำหนักรถที่มากที่สุดจุดหนึ่งก็คือ groupset
ครับ
groupset หรือเกียร์นั่นเอง
อ่าชุดเกียร์
หลายคน ชุดเกียร์
อ่า
หลายคนก็บอกว่าอยากจะอัปเกรดชุดชุดเกียร์
ครับ
นะครับหลายคนบอกว่า SRAM นะฮะขอขออภัยคนที่ยังไม่ไม่ทราบด้วยแต่ขอพูดก่อนนะฮะหลายคนชอบไป SRAM
ครับ
ไปเลือกเล่น SRAM ไม่ใช่ Shimano เพราะว่าแน่แน่แน่นอนเลยจุดขายคือความเบา
อ่าเบากว่า
เบากว่านะครับในทุกรุ่นที่คลอดออกมาเนี่ย
ครับ
SRAM ทำน้ำหนักได้เบาที่สุดในตลาดหมด
อ่า ในรุ่นที่เลเวลเท่าๆกัน
อ่าเขาต้องทำเหมือนคล่อมๆกันแต่จริงๆมันก็ราคาใกล้ๆกันนะฮะแล้วก็แต่ถามว่าแพงกว่าไหมแพงกว่า
อ่า ครับ ครับ
Shimano นะ
อ่าแพงกว่า
อ่าแต่ว่าน้ำหนักก็เบากว่านะครับบางคนก็ชอบ
ครับ
Shimano เพราะว่า smooth ที่สุด
ครับ
นะชอบในความแม่นยำชอบในความนุ่มนวลบางคนชอบ Campagnolo นะครับหรือ Campag Campy เพราะว่าชอบในเนื้องานความสวยงามคนไม่เกี่ยงราคา
อ่า ครับ
จะชอบ Campag ความเป็นแฟนพันธุ์แท้
อ่าคลาสสิก
คลาสสิกนะฮะแต่ส่วนตัวที่เป็นคาร์บอนเขาก็จะหล่อหล่อมากๆเลยนะฮะงานจะสวยแต่ว่าแลกมาด้วยราคาเกือบจะสองเท่าของ
อ่า อ่า
Shimano
<laughs>
นะฮะโอ้โหราคาโหดมากจริงๆนะฮะแต่บางคนเขาไม่
ครับ
worry เรื่องนี้จริงๆนะฮะก็ เนื่องจากความสวยงามน้ำหนักแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าอัปเกรด groupset ได้อะไรบ้าง
ครับ
อ่าสำหรับคนจะอัพทั้งทั้งชุดเลย
อ่า
คุณจะได้กลับมาในราคาประมาณไหนนะครับแล้วก็
อ่าครับ
ถ้าไม่อัพทั้งชุด แต่ว่าเอองบน้อยหรือว่าแอบเมียอัพ เอ
<laughs>
อนะคือ
ครับ
อัพแอบอัพไปทีละชิ้นสองชิ้นนิดๆหน่อยๆนะฮะให้ไม่รู้สึกตัวเนี่ยอัพอะไรก่อนเห็นผลที่สุดและเห็นผลแบบไหน
ครับ อ่าอันนี้มี
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส มานะครับ
เออ
อยากให้จัด แบบปั่นล่าท้าผีไปสำรวจตามบ้านร้างต่างๆแบบนี้ครับ
ครับ โอ้ยคุ้นทั้งเบอร์คุ้นทั้งข้อความเลยนะฮะ
ครับผมมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็มา
<laughs> สัปดาห์ที่แล้ว เพราะว่าเขาส่งอีกเพราะเราไม่ได้อ่านไง
<laughs> อ่าครับ
ใช่ไหมเออจริงๆแล้วก็ <laughs> ปั่นไปขนลุกไปมันก็ยังไงอยู่นะ
อ่ามันมันอาจจะต้องเป็นปั่นกลางคืนเนี่ยอะไรเงี้ยแบบเออ
เออ ไฟเฟยต้องพร้อม
อ่าสตาร์ทสักเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้
ครับ เอ่อตอนนี้ผมขอส่งหัวลากเข้าไป ที่ชั้นล่างของบ้านก่อนนะครับ
ครับ
มีวอสั่งขึ้นชั้นสองครับเอาไปนอนมุมนี้ครับ
ครับ ครับ
<laughs> โอ้ไม่ใช่นะฮะโอ้ปั่นอย่างนี้คุณได้ เอ วี สูงสุดแน่นอน
<laughs> ครับผม
โดยเฉพาะเวลาที่เจอผีนี่แหละฮะ
ครับ
เอ วี สี่สิบมาแน่นอน
ครับ
โอ้มันไม่ไม่ปลอดภัยนะฮะ
ครับ
โอ้อันนี้รู้แหละว่าเล่นว่าแย่เล่นแต่ถ้าถามว่าจะให้จัดจริงๆเนี่ยโอ้ไม่เอาด้วยคนเนี่ยฮะ
อ่า <laughs>
ไม่ชอบลองของนะฮะคือโดยส่วนตัวผมผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องไม่ใช่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมเชื่อแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กลัวกลัวขึ้นสมองอะไรขนาดนั้นนะนะ
ครับ ครับ อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าจะให้ไปลองไปท้าทายเขาก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไปหาเรื่องเขาอะ
อ่า อย่าเลย
พี่ยศกลัวไหม
ฮะ
กลัวผีไหม
เอออืมอืมใครไม่กลัวล่ะ
<laughs> ไม่แบบว่ากลัวกลัวมากไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพอดี
มันมันมีเลเวลไงแต่ละคนอะ
เป็นเป็นคนแบบไม่ค่อยเจอไง
อื
ก็เลยก็เลยยังไม่ค่อย
ม อืม
อ่าฮะแต่แต่ถ้าผีแดงนี่อยากเจอนะ
เฮ้ย
เอ้ย
ชั่วโมงนี้อยากเจอเหรอผลงานอย่างนี้
<laughs> นั่นน่ะสิ
เพิ่งชนะอ่ะเพิ่งชนะมาอ่ะเอาเป็นว่า
อ่า
<laughs> ไม่ปลอดภัยนะฮะไม่จัดแต่ถ้าเกิดว่าส่งเข้ามาฮาๆนี่โอเคฮาด้วย
ครับผม
นะครับน่าสนุกดีเหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าไปรวมกรุ๊ปเองไม่ใช้ชื่อ
ครับ
เอ็ม เก้าสิบเก้า แล้วกัน
ครับผม
<laughs> ปั่นล่าท้าผีเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่ะมากันที่เรื่องที่เราพูดพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับก็คือ
ครับ
Groupset นะครับ
อ่าฮะ
วันนี้ก็จะพูดถึงกรุ๊ปที่ยอดนิยมที่สุดก่อนละกันเป็นหลักก็คือของชิมาโน่นะครับ
ครับ
เราจะพูดแค่สามระดับสามเลเวลก่อนอื่นต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณคูณ Ducking Tiger ด้วยนะครับ
ครับ
สื่อทางจักรยานเสือหมอบโดยตรงนะครับซึ่งเคยพบกันมาบ้างแล้วนะครับสามระดับก็คือกรุ๊ปหนึ่งศูนย์ห้าที่ท่านเรียกกันสั้นๆว่าหนึ่งร้อยห้านั่นแหละนะครับแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
Shimano Ultegra หกพันแปดร้อย แล้วก็ Dura S เก้าพัน นะครับซึ่งเป็น groupset ที่เราพูดถึงจะเป็นกรุ๊ปจักรกลทั้งหมดนะฮะเพราะว่า
ครับ
ดี ไอ ทู หรือว่าไฟฟ้าเนี่ยทั้งแพงแล้วก็ไกลตัวเกินไปยังไม่ได้เล่นบางคนก็เล่นแล้วนะครับ
อ่า ครับ
อันดับแรกนะครับ groupset ส่วนที่มีราคาสูงที่สุดโดดเด่นที่สุดเราสัมผัสบ่อยที่สุดก็คือมือเกียร์
shifter
shifter นั่นเองเจอบ่อยมากนะครับเพราะว่าเราต้องจับต้องกุมไว้ตลอดคนขี่เสือหมอบส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจับ
นั่นเอง ครับ
drop หรอก
ครับ
นะครับก็ต้องจับตรง hood เพราะว่านอกจากจะได้เปลี่ยนเกียร์แล้วมันได้ใช้เบรกได้ทันท่วงที
อ่าเพื่อความปลอดภัย
ใช่นะครับเอ่อมันเป็นส่วนที่สัมผัสเยอะที่สุดรองรับมือโดยตรงนะครับบางทีเนี่ยมันมันมีผลไปถึงความเมื่อยล้าเลยนะ
ครับ อ่า
บางตัวมันอวบพอดีมือ
อ๋อ
บางตัวมันเล็กไป
ครับ
จับแล้วมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตามราคายิ่งยิ่งแพงขึ้นก็จับสบายขึ้น
อืม อ่า
นะฮะก็ การทำเกียร์เออการ
เฮ้ย
การทำเกียร์การทำงานของเกียร์นะครับของมือเกียร์นะครับ
ครับ
Dura Ace ครับ เก้าพัน เนี่ยก็ถามว่าทำไมถึงแพงที่สุด
อ่า
นอกจากจะมีเทคโนโลยีที่นอกจากน้ำหนักจะเบาที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าจะมีเทคโนโลยีที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือใช้ลูกปืนหรือที่เรียกว่า
ครับ
bearing สี่จุดนะครับก็ทำให้การทำงานเนี่ยเวลาเราตบเกียร์ทำอะไรมันค่อนข้างจะนุ่มนวล
ครับ อ่า smooth
smooth ที่สุดนะครับเราลดมาอีกหนึ่งขั้นก็คือ
อ่า
Ultegra และหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย
อ่า
ความต่างหลักอยู่ที่ก้ามเบรกนะครับก็คือหนึ่งศูนย์ห้าใช้อลลอยก็คืออลูมิเนียมอลูมิเนียมธรรมดานะครับเทียบกับก้ามเบรกคาร์บอนของ
ครับ ครับ
Ultegra แล้วก็ Dura Ace เนี่ยทำให้น้ำหนักมากกว่าก็ตรงมือเบรกนี่แหละ
อ่า
นะครับตรงนี้มันจะมีการปลีกย่อยลดน้ำหนักกันหมดนะครับ
ครับ
ส่วนชุดจานนะครับชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือ ราคาสูงรองลงมานะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า chainset นะครับหัวใจสำคัญเพราะว่าตรงนี้เป็นตัวถ่ายพลังของเราสู่โซ่นำไปหมุนล้อหลังเลย
อ่า
นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย chainset ที่ดีนะครับควรจะมีความ stiff สูงไม่บิดตัวนะครับเพื่อว่าไม่สูญเสียในการถ่ายพลัง
ครับ
กดลงไปเกิดให้ตัวขึ้นมายวบขึ้นมาเราก็เสียแรง
อ่า
ไปฟรีๆนะครับชุดจานที่มีความ stiff สูงแข็งแกร่งสูงก็จะทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้ไวและก็ราบรื่นขึ้นนะครับชิมาโน่ความต่างนะครับที่เขาไม่ไม่เหมือนกับผู้ผลิตรายอื่นอย่างชัดเจนที่สุดก็คือขาจาน
ครับ ครับ
นะครับใบจานไม่ทำเป็นคาร์บอนเหมือน Campagnolo แล้วก็ SRAM ในรุ่นท็อป
อืม
เพราะชิมาโน่เชื่อว่าจานอลลอยของเขาแล้วก็เบาเนี่ยฮะแล้วก็ stiff ไม่แพ้จานคาร์บอนคู่แข่งจริงๆมาเทียบน้ำหนักเนี่ยว่ากันทีหลังเนี่ยมันก็หนักกว่าพอสมควรนะ แต่ผมว่าเขาอาจจะมองในเรื่องของการ
อ่า
การตลาดแล้วก็ ประคองราคาได้ดีกว่าด้วยเพราะอย่างที่ว่ากันชิมาโน่นี่ราคาเขาถูกสุดนะ
อืม ก็เป็นไปได้ อ่าเขาเป็นเป็นยอดนิยม
อ่าถ้าเกิดเขาขยับขึ้นไปเล่นคาร์บอนต้นทุนสูงขึ้นราคาสูงขึ้นเขาอาจจะไม่ได้ยอดเท่าเดิมก็ได้
อ่า ถูกต้อง
อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
นี่ก็คือชุดจานนะครับ สำหรับชุดจานนะครับ Ultegra เบากว่าหนึ่งร้อยห้าหรือศูนย์ห้าเนี่ยหกสิบกรัม
ครับ
ถ้ากระโดดไปเป็น Dura-Ace นะครับก็จะได้ชุดจานที่มีการขึ้นตีขึ้นรูปแบบ forging นะครับคือเป็นโลหะกลวงนะครับก็คือทำให้ชุดจาน
อืม
Dura-Ace เนี่ยทั้งเบาแล้วก็แข็งแรงกว่า
ครับ
ชุดจานรุ่นน้องทั้งสองรุ่นนะครับตีนผีและสับจานหน้านะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราคิดว่าตีนผีเนี่ยคือคืออุปกรณ์ที่จูนยากที่สุดที่เราพูดไปแล้ว
อ่าใช่
สำคัญที่สุดเพราะเป็นตัวยกยกโซ่ตรงเฟืองหลังใช่ไหม
อ่า ครับคอยสับเปลี่ยนเกียร์
ใช่แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นเอง
อ่า ครับ
กลายเป็นว่าพอมีการวิเคราะห์ออกมาบอกตีนผีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีผลในการความแม่นยำมากเท่าที่ควรเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าความแม่นยำมันอยู่ที่การตั้งตัวสาย
ครับ
และก็ตัวมือตบ นะฮะก็คือตัว shifter นั่นเองตรงนั้นมากกว่านะครับแล้วสิ่งที่จูนยากที่สุดก็คือสับจานหน้ากลายเป็นส่วนที่เอ่อ
อืม ครับ อ่า
เรียกว่าสำคัญมากกว่าเขาบอกถ้าเปลี่ยนตรงนี้จะเห็นความเอ่อ
อ่า
ความเร็วความแม่นยำในการเปลี่ยนเกียร์ได้เยอะกว่าก็คือสับจานหน้าเพราะเขาบอกว่าแต่ละผู้ผลิตเนี่ยลงทุนไปกับการวิจัยสับจานหน้าเยอะกว่าแทบทุกชิ้นด้วยซ้ำไป
อืม
อ่า
อืม
นี่คือนี่คือความสำคัญนะครับส่วนเบรกเบรกที่แน่นอนเลยนอกจากในเรื่องของน้ำหนักนะครับเทคโนโลยีแล้ว
ครับ
feeling ความนุ่มแล้วก็ประสิทธิภาพพลังในการเบรกก็ย่อมแตกต่างกัน นะครับ Dura-Ace เนี่ยคนคุยเยอะมากว่าพลังในการเบรกดีมาก
อ่าฮะ
สูงกว่าทุกรุ่น
ยังไม่เคยลองครับ
เออผมก็ยังไม่เคยเขาบอกว่าหนึ่งในชุดเบรกที่ดีที่สุดแล้วก็มีพลังเบรกดีที่สุดเมื่อเมื่อเทียบน้ำหนักกับ กับประสิทธิภาพคือ SRAM Red
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นก้ามเบรกที่เบาที่เบามากและประสิทธิภาพเบรกดีแต่เขาบอกถ้าวัดพลังการเบรกจริงๆ
อือฮึ
Dura-Ace ของ Shimano ก็ยังเหนือกว่านะครับส่วนโซ่และเฟืองหลังนะครับก็ก็ต่างกันที่วัสดุที่ใช้แล้วก็น้ำหนักนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
อ่าเราก็จะไม่ไม่ได้เจาะอะไรไปมากนะครับแต่ว่าเฟืองหลังที่ทำได้น่าทึ่งที่สุดก็คือของ SRAM
ครับ
เพราะว่าทั้งแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็เบาที่สุดนะครับชนิดที่
ครับ
คู่แข่งเนี่ยประมาณสองร้อยกว่ากรัมแต่ว่าเฟืองท้ายของ SRAM เนี่ยน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น สิงห์สำออยสมัครมาทางไลน์แล้วตอบรับหรือยัง
อ่า
นะครับ
ครับ
เอ่อเดี๋ยวให้แอดมินของเรา
ครับ
นะครับคุณก๊อฟนะ
ครับคุณก้องกับคุณเต้ยอ่า
นะครับเช็คด้วยอ่านะครับยังไงเนี่ยหลังจากรายการเนี่ยเราจะต้องไปพูดคุยกันต่อ
ครับ
มีการ meeting มีการประชุมกันต่ออยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะตกสำรวจ
ครับผม
นะครับขอบคุณนะครับที่ที่สมัครมาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
อ่าที่ที่ที่สนใจร่วมกิจกรรมกับเรา
ใช่นะครับอ่าสรุปแล้วนะครับอัพ
อ่า
groupset เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่น้ำหนักนะน้ำหนักกันก่อนนะครับวันนี้เรามาพูดกันใน
ครับ
part ของ Shimano นะครับเอ่อหนึ่งศูนย์ห้านะครับน้ำหนักโดยรวมเนี่ย สองพันห้าร้อยสามสิบหก กรัม นะครับดู Ultegra เนี่ย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม แล้วก็ Dura-Ace ซึ่งเป็นรุ่นท็อปเนี่ยเบาที่สุดเบาแบบยกระดับมาเหลือแค่หลักหนึ่งเลย
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
โอ้
กรัม นะครับก็คือ หนึ่งจุดเก้า โลเกือบสองโลเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าส่วนที่ถามว่าถ้าเกิดจะแยกอัพชิ้นเนี่ยคุณจะอัพส่วนไหนดี
ครับ อ่านั่นน่ะสิ
อ่าทีนี้แอบเมียอัพง่ายๆเลยแอบแม่บ้านอัพแอบแฟนอัพไม่ให้รู้เนี่ยอัพส่วนไหนดีที่เอ่อเห็นผลที่สุด
อ่า
นะครับแล้วก็ไม่ชัดเจนที่สุดด้วยอ่า
ครับ อ่าฮะ
โดยเหตุผลของมันคือมันเห็นเห็นผลที่สุดแล้วมันก็เป็นจุดที่ไม่ชัดเจนดูไม่ออกจริงๆเออ
อ่า
นั่นก็คือโซ่
เพิ่งไปอัพป่ะ
<laughs> โอ้พี่ยศเอาซะ เมียผมฟังอยู่ป่าวเนี่ย โซ่นะฮะโซ่อันดับแรกเลยนะครับที่ที่ทำให้เห็นผลที่สุดจริงๆแล้วโซ่เนี่ยไม่ทำให้เห็นผลขนาดนั้นมันมีความลื่นเทคโนโลยีของแต่ละตัวที่ต่างกันออกไปเนี่ยมันมีความลื่นของแต่ละข้อต่อนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับแต่ถามว่าถ้าเราไม่ได้ปั่นหนักปั่นอะไรเนี่ยถามรู้สึกไหมรู้สึกน้อย
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะครับแต่ถ้าถามว่าจะให้รู้สึกเยอะจริงๆนะครับรบกวนสองชิ้น
อืม อ่า
โซ่และเฟืองท้าย
อ่า
เฟืองท้ายสังเกตเห็นไหมไม่เห็น
ไม่เห็น
ดูไม่รู้
ไม่ นิดเดียวมัน
เออถ้าถ้า
หลบหลบอยู่หลังล้อ
ถ้าใหม่ก็เอาขี้เถ้าไปโปรยๆมันเขอะๆหน่อยเออจะได้ดูไม่รู้ว่าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมา
<laughs> ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นเป็นเป็นสองชิ้นที่ถ้าคุณเปลี่ยนก่อนนะครับก็จะเห็นผลที่สุดนะครับแต่ถามว่าอะไรลงทุนน้อยสุด
อืม
ก็คือโซ่นั่นเอง
โซ่
นะครับเพราะว่าโซ่เนี่ย เอ่อ Dura-Ace นะครับผมข้ามไปรุ่นท็อปเลยนะอัพโซ่ผมว่าใครไหนๆจะอัพโซ่เนี่ยไม่มีใครอัพไปแค่ Ultegra จากหนึ่งร้อยห้าแน่นอน
ครับ
ก็คงอยากจะข้ามไปเลยเพราะว่าราคาเขาก็ไล่ๆกันนะครับเอ่อถ้าหนึ่ง
อ่า
Dura-Ace เนี่ยราคาโซ่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อ่าประมาณนั้น
อ่านะฮะแต่ว่า
ครับ
ถ้า SRAM Red ราคาโซ่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทขอข้าม Shimano ไป SRAM เพราะว่า SRAM เนี่ยโซ่เขาเบาที่สุด แล้วก็มันจะมีความต่างตรงที่ว่า
อืม
SRAM โซ่เงา
อ๋อ
Shimano เขาจะเป็นแบบสีหม่นๆเทาๆหน่อยใครชอบโซ่เงาๆขาวๆนะครับเห็นแล้วมันแหมมันกุ้งกิ้งมันใหม่
ครับ อ่า อ่า
ก็ข้ามไป SRAM อย่างผมก็ข้ามไป SRAM เลย
ครับ
นะครับก็จริงเขาบอกว่าผสมข้ามพันธุ์กันไม่ได้นะฮะแต่ละแบรนด์มันจะมีบางส่วนที่เราใช้ร่วมกันไม่ได้เช่นมือตบ
อืม อ่า
SRAM แล้วเฟืองท้าย Shimano อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันไม่ได้แต่ว่าโซ่เนี่ยมันข้ามค่ายได้ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกทุกค่ายโซ่มันก็ต้องใกล้เคียงกันหมด
ไม่ได้ ครับ อ่ามันมันต้องมี ของมันแหละ
ใช่นะฮะอยู่แล้วนะครับอันนี้ข้ามกันได้นะครับเฟืองท้ายก็ไม่แนะนำให้ไปข้ามเหมือนกันอันนี้อันนี้ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างในในเรื่องของ
ครับ อ่า
Trek หนึ่งจุดสอง เขาก็ชอบใช้เอ่อจานหน้า เอส เอ เวลา complete มานะโซ่ก็เป็นโซ่
อ่าฮะ ครับ
Shimano แต่เฟืองท้ายเป็น SRAM เขาก็ทำนะอาจจะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ผมก็ไม่กล้าแนะนำว่าว่ามันจะดีหรือเปล่า
อ้าวเหรอ ครับ
มันจะไปส่งผลต่อการจูนเกียร์ที่ยากขึ้นหรือเปล่าหรือแม่นยำขึ้นหรือเปล่านะครับ
อืม
อ่ะถามว่าโซ่นะฮะถ้า อัพเนี่ย น้ำหนักเนี่ยน้อยลงไม่เท่าไหร่เพราะว่าโซ่ในหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยสองร้อยห้าสิบสามกรัมแต่ว่าโซ่ Dura-Ace ก็สองร้อยสี่สิบเจ็ดกรัมก็เบาลงมานิดเดียวนะครับแต่ว่าถ้าอัพไปที่ชิ้นส่วนโซ่ของ
นิดเดียว
SRAM นะครับ SRAM Red สองร้อยยี่สิบเก้ากรัมก็มีส่วนต่างมากขึ้นมาหน่อยนึง
นิดหนึ่ง
อ่านะฮะแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฟืองท้ายนะครับเฟืองหลังเนี่ย
ครับ
Dura-Ace เนี่ยเฟืองหลังน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมเทียบกับหนึ่งศูนย์ห้าก็สองร้อยหกสิบเก้ากรัมก็มีผลเหมือนกันนะ
อ่าก็ก็เยอะอยู่
อ่าก็มีผลใช่นะครับแต่ว่าเฟืองท้ายของ SRAM Red เนี่ยฮะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเท่านั้นคือน้ำหนักน้อยมาก นะฮะแต่ว่าถ้า Shimano เนี่ยบางคนอย่างช่างบางคนก็แนะนำว่า เอ่อถ้าจะอัพเนี่ย
ครับ
โดยความคุ้มค่าของราคาแล้วก็ช่องว่างของความแม่นยำของเทคโนโลยีที่ไม่ได้ห่างกันมาก
อืม
ใช้ Ultegra ก็ได้อย่างพี่ช้างก็ใช้
อ่า
Ultegra อยู่
ครับ
เพราะว่า Ultegra เนี่ยเทคโนโลยีใกล้เคียงกับตัวท็อปอย่าง Dura-Ace มาก นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนักเทคโนโลยีต่างๆนะครับแต่ว่าต่างกันที่เรื่องน้ำหนักอะใช่
ครับ อ่า
ต่างกันที่เรื่องการเคลือบวัสดุอะใช่แต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าช่องว่างลดลงมาใกล้กันแต่ราคาไม่ใกล้กัน
อ่าถือว่าใกล้กันมาก โอ้โหเท่าเท่าตัว
Dura-Ace ราคา อีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับเกินเท่าตัวของ
อ่า
Ultegra ด้วยนะครับบางคนก็อาจจะอ่ะถ้า
ครับ
choice อยากจะคุ้มค่าผมแนะนำให้ไป Ultegra นะฮะแต่ว่าถ้า
ครับ
choice อยากจะแบบ หล่อสุดอันนี้แล้วแต่ อันนี้สุดแล้วแต่ไปเลยฮะไป Dura-Ace จะไม่ว่ากัน
อ่าก็แล้วแล้วแต่ตังในกระเป๋า
อ่า
กับ
<laughs>
ผอบอที่บ้าน
อ่ากับผบด้วยว่าถ้าเขาเห็นแล้วเนี่ยเออเขาจะอนุญาตหรือเปล่าอ่าส่วนสายน้ำหนักอ่าเมื่อกี้ว่าที่สายประสิทธิภาพและโซ่กับเฟืองก็พอแล้วนะฮะส่วนสายน้ำหนักโอ้เห็นน้ำหนักรวมรถมันมันเยอะแล้วมันหงุดหงิด
อ่า ครับ อืม
มันอยากจะลดน้ำหนักให้มันเบาๆไปเลย
ครับ
นะซื้อเฟรมคาร์บอนมาแล้วซื้อเฟรมอลูท็อปอลูแบบ อี ห้า Smart Well มาแล้วซื้อตัวอลู
ครับ
Triple Bus แบบเบาเท่าคาร์บอนมาแล้วแต่น้ำหนักรวมมันยังไม่พอใจอ่ะ
อ่า
อัพล้อกันแล้วก็ยังไม่เบาอ่ะยังไม่ได้ตามเกณฑ์ต้องการ
อ่า
เออต้องมาอัพ groupset
ครับ
เออทีนี้เขาจะมาอัพ
อ่า
groupset ปั๊บแต่ก็ยังยังติดตึงงบนิดนึงอ่ายังแบบว่าถ้าอัพแยกชิ้นแต่อยากได้ความเบานอกจากโซ่และเฟืองแล้วสิ่งที่คุณอัพแล้วคุณได้ความเบาจริงๆเลยก็ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในรถคุณก็คือจานหน้านั่นเอง
อืม อ่า
ชุดจาน
ครับ
นะครับชุดจานของหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยต้องบอกว่า เขาหนักจริงๆถ้าเทียบกับรุ่นอื่นแปดร้อยสิบเจ็ดกรัมก็คือเกือบจะหนึ่งกิโลแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าไปรุ่น Ultegra ก็เจ็ดร้อยหกสิบห้ากรัมไปรุ่น Dura-Ace ก็เป็นหกร้อยแปดสิบสามกรัม
ครับ
ก็คือว่าจะจะเบาลงมากกว่ากันเยอะทีเดียว
ครับ
นะครับส่วนสับจานเนี่ยน้ำหนักไม่ต่างกันนะครับก้ามเบรก น้ำหนักไม่ต่างกันมากนะครับสามแปดแปด สามสามห้าและสองเก้าเจ็ดอันนี้ก็ไล่ไปหนึ่งศูนย์ห้า Ultegra Dura Ace นะครับแต่ว่าถ้าอยากได้ประสิทธิภาพในการเบรกที่สูงขึ้นก็แนะนำว่า
ครับ
Dura Ace เลยก็ได้
อ่า
อ่าเป็นส่วนที่อัพแล้วอาจจะไม่ได้เดือดร้อนเงินทองหนักมาก
อ่า
นะครับแต่ว่าเขาก็เป็นระดับเทพของชิมาโน่นั่นเองนะครับอ่ะ
ครับผมอ้าวนี่มี เอส เอ็ม เอสเข้ามาขึ้นดอยอินเฟืองสามสิบหกพอไหมครับ
อืม โอ้ตีนผีพอแม่ฮะ
เออ
ถ้าถ้าตีนผียาวพอก็ไม่มีปัญหาครับถ้าคุณผสมข้ามพันธุ์ไปเล่นอ่า groupset เสือภูเขามาใส่เลย
ครับ
ก็ได้นะฮะคือหมอบหมอบก็ได้หมอบยิ่งดีเพราะว่าคุณมีเฟืองอำนวยความสะดวกให้ตัวคุณเนี่ย ไปได้เบาแรงขึ้นแต่พอใช้หมอบปั๊บน้ำหนักลดเบาลงก็น่าจะไปได้สวยนะฮะ
ครับ
ผมว่าพอครับพอครับสามสิบหกรู้สึกว่าจะมีคนฟิตจัดๆเนี่ยเอาเฟืองสิบเอ็ด ยี่สิบแปดขึ้นอินทนนท์มาแล้วนะ
ไอ้ยะ
โหดมาก <laughs> คือไม่รู้ไปได้ยังไงจะเข็นบ้างอะไรบ้างรู้แต่คือไปจบอะคือถือว่าใช้ได้นะฮะ
นั่นน่ะสิ โอ้โห
อันนี้โมเป็นสามสิบหกเหลือเฟือเหลือเฟือ
อ่า
นะครับส่วนตัวไม่เคยขึ้นแต่ว่าเท่าเท่าที่ฟัง รีวิวนะฮะฟังคนประสบการณ์ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าพอ บางคนเปลี่ยนเป็นสามสองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ
เตรียมเตรียมเตรียมตังค์ไปสักหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
เผื่อเผื่อขึ้นสองแถว
อ่ะ โอ้นึกว่าเตรียมตังค์ไปอัพเฟืองไปทำอะไรอ๋อเผื่อขึ้นรถเออ
<laughs> เอาป่าป่าป่าเผื่อเออเผื่อขึ้นเผื่อขึ้นรถแดง
<laughs> เห็นฟอร์มหงกับเวสต์แฮมเล่นดีขึ้นนะฮะแต่ทำไมคนจังหวะจบสกอร์น่าจะขาด
<laughs> ขาด
ขาดคนจังหวะจบสกอร์นี่แหละนะฮะ
อ่า ครับ
อ่าถ้าพูดเรื่องบอลพูดได้พูดได้นะฮะก็เอ่อขาดจริงๆเจอร์เก้นคล็อปนี่ทีมของเขามามาดีแล้วผมว่าคือ
ครับ อ่า
ถ้าเทียบกับแมนยูนะแมนยูแผนไม่ดีตัวผู้เล่นดี ตัวผู้เล่นไม่ต้องการแล้วต้องการแผนก็คือเปลี่ยนคนใหม่
อืม
แต่หงแดงเนี่ยระบบดีแล้วแผนมาดีแล้วนะครับก็คือผู้จัดการทีมมาดีแล้วแต่ว่าเหมือนกับตัวผู้เล่นโดยเฉพาะตัวจบสกอร์เนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์พอ
ครับ อ่าเบนเทเก้
เออเหมือนเขายังต้องการต้องการตัวผู้เล่นในในแต่ละตำแหน่งในระดับ
<laughs>
top class มากกว่านี้ไปได้สวยแน่นอนนะครับอ่ะเห็นด้วยเห็นด้วยนะครับขาดคนจบสกอร์
ครับ อ่า ครับ
อ่ะส่วนในเรื่องของ groupset ก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เติมนิดนึงว่าเบรกเนี่ยข้ามพันกันได้ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวความแม่นยำมันอยู่คนละส่วนกัน
อ่า ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะเบาแต่ว่าชอบชิมาโน่แต่ไปใช้เบรกของ SRAM Red ซึ่งเบากว่าก็ทำได้
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระของปั่นเข้าเส้นวันนี้นะครับอัพ groupset แล้วได้อะไรนะครับอัพได้อะไรได้โดนด่าแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่แนบเนียนพอนะครับเออแต่ว่าความแม่นยำประสิทธิภาพน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญถ้าคนชอบ
<laughs>
feeling การเปลี่ยนเกียร์แบบไม่สะดุดก็อัพไปเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูด้วยแต่ถ้าความคุ้มค่าไปที่โซ่และเฟืองกันก่อนนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับปั่นเข้าเส้นจะมาพบกันใหม่กับท่านนะครับในสัปดาห์หน้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับพร้อมกับการอัปเดตกิจกรรมขออภัยด้วยนะครับที่ห่างๆไปเดี๋ยววันนี้เราลงรูปแน่นอนว่าเราไปอัปเดตกิจกรรมทัวร์ปากเกร็ดตลาดระแหงกันมาแล้วนะครับรวมทั้งจะไปตอบรับทุกๆท่านด้วย
ครับ อ่านี่มาสามสองไม่ขึ้นครับจอดจอด
นะ อ่าอยู่ที่แรงด้วย
<laughs>
แต่แต่ก็หินจริงๆนะฮะยอมรับยอมรับเอาละครับวันนี้ปั่นเข้าเส้นเวลาแล้วครับผมและพี่ยศลาไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครัับ
บ